คอหวยแห่ส่องเลข คุณสรพงศ์ ชาตรีลุ้นหวยเด็ดเลขเด็ดงวดนี้ 16 พฤศจิกายน พศ 2565 วันพระราชทานเพลิงศพหวังรับโชควันตรวจหวย ก่อนจะถึงวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน แน่นอนว่าต่างเสาะแสวงหาเลขเด็ดหวยเด็ด ไม่ว่าจะเป็นเลขอายุของพระเอกในตำนาน ในวันพระราชทานเพลิงศพ ในวันนี้เราได้รวบรวมเลขที่มีความเกี่ยวข้องกับคุณสรพงศ์ ชาตรีมาให้แล้วมาดูกันเลยนะคะ หวยคุณสรพงศ์ ชาตรี สรพงศ์ ชาตรีเกิดวันที่ 8 ธันวาคม 2493 เสียชีวิตวันที่ 10 มีนาคม พศ 2565 เวลา 15:51 นาทีคุณสรพงศ์ ชาตรี อายุ 73 ปี พระราชทานเพลิงศพ คุณสรพงศ์ ชาตรี คือวันที่ 6 พฤศจิกายน พศ 2565 เวลา 18:00 น. ทั้งนี้พบว่าเลขที่คอหวยซื้อกันจะเป็นเลข 08107393 และ 493 เป็นต้น หรือหากใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมอีกก็สามารถเช็คสถิติหวยเดือนออกพฤศจิกายน หรือในคลิปถัดไปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ